พี่แอคหน่อยพี่แอคหน่อยแอคหน่อยสักท่าปักธง
ไม่มี เรามีอยู่ท่าเดียวนะ
โอเคโอเคเอาเลย
ถ้าเธอเลือกที่จะไปอยู่กับเขาเราคงเสียใจแย่
ท่าอะไรอ่ะ
ถ้าเธอไม่รับรักฉันแล้วฉันจะอยู่ยังไง
โอ้อะไรนี่
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยไข่ตุ๋น
ชื่อคนสวยครับ
โอ้ชื่อไข่ตุ๋นดีกว่าเนี่ยชื่อนี้ดีนะไข่ตุ๋นอะ ไข่ตุ๋นอายุเท่าไหร่
อายุ14ครับ
14หรออยู่จังหวัดไหนอะ
อยู่ราชบุรีครับ
อันนี้อยู่กันกี่คนเหมือนได้ยินเสียงหลายคนเหรอ
อยู่กับพี่พี่ครับ
อยู่กับพี่เอาพี่ไม่มาเล่นเกมด้วยหรอ
เขาไม่เล่นด้วย
พี่ชื่ออะไรอะ
พี่ชื่อครีมเขาเป็นพี่สะใภ้
พี่ชื่อ อ๋อเป็นพี่สะใภ้ด้วยอ้าวงั้นเธอก็มีพี่ชายอะดิ
ใช่
อ๋อพี่ครีมเป็นพี่สะใภ้แล้วพี่ชายเธอล่ะอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อก็อยู่ด้วยกันเลยชื่อพี่อะไร
ชื่อพี่โอม
พี่โอม พี่โอมอายุเท่าไหร่
พี่อายุเท่าไหร่
เออเรี
17
ยกพี่โอมมาตอบดิ
ชื่อพี่โอมมาตอบไปแล้ว
เอา <laughs> ไปไหน อันนี้ได้ใส่หูฟังไหม
ไม่ได้ใส่ครับ
เฮ้ยพี่โอมอายุเท่าไหร่ครับ
17
17หรอเฮ้ย17มีแฟนแล้วมีพี่สบายแล้วอันนี้แต่งงานแล้วเหรอ
ยังครับ
ยังแต่เป็นเอาแล้วบอกว่าเป็นพี่สะใภ้พี่ครีมไหมเหรอ
เขาก็จองเขาไว้แล้วไง
อ๋อจองไว้แล้วเฮ้ยจองไว้แล้วก็อาจเปลี่ยนใจได้
เฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้
อ๋อเปลี่ยนไม่ได้เหรอ พี่โอมแค่17แต่จองไว้แล้วเหรอเฮ้ยแล้วพี่ครีมอายุเท่าไหร่
พี่คิวอายุ16
อะ16
18
อ๋อ18โอเคเฮ้ย17 18จองกันแล้วเหรอ
หนูจองให้เอง
นะหนูจองให้เองอะไรวะ เขาไปจีบกันยังไงอะ
เขาจีบยังไงจีบกันยังไง
เอาพี่โอมมาตอบเลย
เขาก็จีบ
<laughs> แล้วไข่ตุ๋นนะมีคนจองยัง
ไม่มีครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเราจองนะ
บ้าบอ
อืมอันนี้อยู่มไหนเนี่ย
ม.3ครับ
ม.3แล้วเหรอปิดเทอมแล้ว
ใช่ใกล้เปิดแล้วแหละ
เปิดวันไหน
เปิดวันไหนไม่รู้
วันที่อยากเปิด
อ๋อวันที่อยากเปิดเอ้ยพี่ครีมอะไรคุยกับไข่ตุ๋นอยู่ ตอนถามเราไม่ตอบเลยนะ
อ๋อสเต็กไปกะเพรา
เฮ้ยพูดแล้วหิวเลย
หิวมาก
สเต็กใบกะเพราแต่เธออะสเต็กเรารู้เปล่า
นุ้ย
แบบเห็นแล้วสเต็กเลยอะ
สภาพ
ไม่ต้องพูดพี่ครีมไม่ต้องพูด อ๋อชื่อไข่ตุ๋นแสดงว่าชอบกินดิ
เออไม่ชอบกินตั้งไปงั้นแหละ
อ้าว อ๋อตั้งเฉยๆนะ
ตั้งแบบให้มันน่ารักเหมือนหน้าตา
เชดโว้ยตั้งชื่ออะไรก็น่ารักอยู่แล้วแหละ สงกรานต์ได้เล่นน้ำเปล่า
เออไม่ได้เล่น
เราอะไม่อยากอยู่กับเธอแค่วันสงกรานต์แต่อยากอยู่กับเธอนานๆไม่ว่าจะวันไหน
เช เกินปุยมุ้ย
แล้วไข่ตุ๋นเนี่ยเคยมีแฟนเปล่า
เคยครับ
แล้วเลิกทำไมอ่ะ
อยากเลิก
เอามันต้องมีเหตุผลมากกว่านั้นดี
โดนเขาทิ้งมาครับ
โดนเขาทิ้งมาคือเขาไปมีคนอื่นเงี้ยหรอ
ใช่แล้วครับ
อันนี้คือเจอกันในเกมเหรอ หรือที่โรงเรียน
ครับเจอแบบต่อหน้าต่อตาเลยครับ
อ๋อที่โรงเรียนเลย
คนมันโง่
เฮ้ยอย่าว่าน้อง พี่คิมก็ว่าไปเรื่อย
เออใช่
ที่พูดมาจริงทุกอย่าง
พี่อมก็อย่าว่าน้องดิ เดี๋ยวถามไข่ตุ๋นอยู่ให้ทำไมมันคุยหลายคนยังวะ แล้วใครจีบใครก่อน
อะไรนะ
เขามาจีบเหรอ
ใช่เขามาจีบ
ไม่ได้มาจีบมาทีบ
เฮ้ย มาทีบเฮ้ยถามไข่ตุ๋น เอาถามพี่คิมตอนถามพี่คิมมันไม่ตอบนะ ตอนถามว่าพี่โอมมาจีบยังไงอ่ะไม่ตอบนะ
เออใช่ไม่ตอบนะ
ที่เรื่องคนอื่นนะตอบจังโอ้
เหนื่อยไหมถามเหนื่อย
เหนื่อยตรงไหนโอ้ ออกจะสนุก โอเคไม่ถามแล้วก็ได้ไปละ
บ๊ายบายครับผม
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย จริงปะนี่ เอาดีๆจริงไหม ใจเต้น เปิดไหมดิ
เตะทำไมครับ
ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
อะไร
เฮ้ยไปเตะเขาทำไมเฮ้ย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ เธอเตะคนอื่นออกเหรอ
เฮ้ย
ไม่เธอตอบแล้วก่อน
ยากน้องเจอคนดัง
เธอเตะคนอื่นออก
คนที่น้องเคยที่น้องอยากเจออ่ะ
เฮ้ยฟังเราดิ เธอเตะคนอื่นออกแล้วเปลี่ยนเป็นทีมสองทำไมเนี่ย
เฮ้ย
เธอใจร้ายมากรู้ตัวเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเลิกเฮ้ยเด้
จริงด้วย
อ๋อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
ไม่อยากบอกอ่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
แค่ไปเตือนดูได้ไหม
เอ้ยชื่ออะไร
ไม่เอา
โอ้ยจะได้รู้ชื่อไหมเนี่ย
ไม่อยากบอก
ชื่ออะไรชื่ออะไร
คนที่เรา เลย
โอ้ถามชื่อนี้
คนที่เล่นที่น้องอยากเจอในกี่บ้า
ชื่ออะไร โอ้ชื่ออะไร เอางี้อายุเท่าไหร่
โอ้ยไม่ต้องเชื่อไปแล้วไม่ไหว
อะไรของมันเดียว เฮ้ย นี่แหละคือแบบไม่ใช่ผมไม่อยากเจอ FC นะแต่ว่า จะพูดยังไงดีอ่ะมันเนี่ยมันไม่ได้คุยกันอ่ะก็เข้าใจอยู่ว่าตื่นเต้นใช่ไหมแต่ คือจะพูดไงพูดยากอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยสองคนนี้เป็นแฟนกัน
ใช่
ชื่อเหมือนกันอีก
อุ้ยพี่เล่นในคอมด้วยอ่ะ
ในทีวี
เล่นไอ้ไหนนะครับ
ฮะ
เฮ้ยแจกว้าแป๊บหนึ่ง
ในคอม คนดังปะเนี่ย
ชื่ออะไรเหรอครับ
ถามใครเนี่ย
ตาม
ถาม
ถามพี่อะถามพี่อะ
พี่อ่ะถามพี่
เราชื่อบิว
อ๋อคนดังปะเนี่ย
คนดังอะไร เธอชื่ออะไรอ่ะเธออ่ะชื่ออะไรไอ้พวกนายอ่ะ ขอบคุณมาก แหมชื่อเพอกันทุกคนเลยนะ โอ้โห
ผมชื่อวินครับผมชื่อวินฮะ
อะ
ชื่อจี๊ดค่ะชื่อจี๊ด
ชื่อวินฮะ
วินใครคนไหน
ชื่อจี๊ดค่ะ
หัวห้องเหรอ
ไม่หัวห้องชื่อวินครับ
หัวห้องชื่อวินแล้วนายอีกคน
ชื่อฮอตครับ
ชื่อฮอต แสดงว่าร้อนนะ อายุเท่าไหร่
22ครับ
สามสิบ30ครับ
30เฮ้ยเรียกพี่ดีกว่า
เราเล่นผม15
โอ้ย15ก็เป็นพี่ได้เรียกพี่เหมือนเดิม
พี่อายุเท่าไหร่ครับ
เราอายุ17
อ๋อ มีแฟนยังครับ
เฮ้ยยังไม่มีเลยรอวินอยู่
เอาแล้ววิน
ว่าจะเล่นเนี่ยโอ้โหเล่นตัดหน้าซะก่อนโอ้
โอ้ยนายต้องไวหน่อยนะใช่ไหมจี๊ด
ใช่ใช่
จี๊ดอายุเท่าไหร่
อายุ100 ปี
โอ้ แก่จังวะ
โอ้โห
อ๋อหยอกหยอก
เราอายุ15
จริงเหรอ
จริง
แล้วพี่ฮอตนี่เรียนอยู่หรือทำงานแล้วเนี่ย
ทำงานครับทำงาน
ทำงานอะไรอ่ะ
สวนอ่ะ
สวน
ทำสวน
ทำสวนเฮ้ย แบบพวกต้นไม้อย่างเงี้ยเหรอ
ตัดปลามาพี่
ฮะตัดปาล์มเหรออยู่จังหวัดไหน
ชุมพรอ่ะ
โอ้ว่าเราต้องเป็นคนใต้นี้จี๊ดอยู่จังหวัดไหน
อยู่ชุมพรค่ะ
เฮ้ยที่เดียวกันแล้ววิน
ชุมพรครับ
อ้าวอ๋อนึกว่าเดี๋ยวรู้จักกันในชีวิตจริงใช่ไหมนะ
ใช
ใช่ครับ
ใช่ครับ
่
นึกว่าเจอกันในเกมเฮ้ย ชุมบอลเฮ้ยคนใต้หมดเลยทำไมไม่แหลงใต้สักคนนี้ เอากิฟอย่ากิฟดิเฮ้ยมีกันตั้ง3คนนี่เฮ้ย มีกันตั้ง3คนเจอเราคนเดียวเงียบเลยเหรอ
แรงตาย แรงตายไม่เป็นนะ
แรงใต้ไม่เป็นเนาะ
ข้อยก็เว้าอีสานบ่เป็นนะ
เอาเว้าบ่เป็นตีเดี๋ยวค่อยสิพาเว้าเอาบ่
เอา เสียงพี่แม่งคุ้นที่บ่ายเลยว่ะ
ใช่ใช่วินเหมือนคุ้นเหมือนกันเลย
คุ้นเหมือนแฟนวินเลย
อืม
อ่า
แล้วเราอยู่ใต้มีอะไรอร่อย ร้อยจังหู้ไหมนี่
ผม ผมเนี่ยอร่อย
วินเหรออร่อยโอ้เนื้อเหนียวเหนียวนี่ เอางี้ พี่ฮอตเนี่ยกับจี๊ดเนี่ยไปจีบกันยังไง
ฮะ
ไลฟ์ทักครับในเฟซ
ไรทักในเฟซเฮ้ย เดี๋ยวใครทักใคร
ผมทักน้องไป
อ๋อทักน้องเขาไปโอ้กินเด็กนะ
ใช่พี่กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ
เฮ้ย
มี warp ไหมมี warp ไหม
ไม่มีไม่มี
warp ไม่ warp TikTok อะไรเงี้ยมีไหมอ่ะ
เฮ้ย ไม่มีไม่มี นี่เดี๋ยวเรา warp ให้ดู
ว่าออกไปไหนอะ
พี่ผมมาก่อนเลย
warp เข้าไปในใจวินเลย
อ่า
โอ้โห
เปิด
แบบพื้นยิบปุ๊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 บ สวัสดีครับ
เย็ดเว้ยเอาว่า
เชด นายชื่ออะไร
ชื่อปาล์มครับ
ชื่อปั๊บ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ14พี่เชื่อว่าล่ะถ้าพูดอ่ะ
เฮ้ยก็เชื่อดีนายอยู่จังหวัดไหน
อยู่อุดรครับ
อุดรคนอีสานตัวนี้
ใช่ครับ
สอนเว้าได้บ่
ได้ครับได้ อย่างเดินนี่เขาเรียกว่าอย่างพี่
ย่าง
ใช่ครับ
กับแลน
ใช่เอาพี่รู้นี่
ในเกมชื่ออะไรเนี่ยลูมีฮอก
ใช่พี่
แต่จริงๆชื่อปั๊บเฮ้ยแจกเฟส
จากเฟซ add มาครับ add มามีใจก็ add มา
แสดงว่านายสาวเยอะน่ะ
ไม่เยอะพี่ไม่มีครับ
จริงเหรอนายเคยมีแฟนไหม
ไม่เคยพี่ไม่เคย
จริงเหรอ
ไม่จริงไม่จริง
เอาไม่จริงเห็นไหมนายเคยมีแฟนอยู่แล้วระดับนายอ่ะ
ใช่แล้วผมละ
แล้วนายเลิกทำไม
ผมดีเกินไปพี่ผมติดเกม้
โอ โดนเลิกเพราะอย่างนี้แหละ
แล้วพี่คนดังวะเนี่ย
คนดังอะไรอีกเราไป10 ห้องก็ถามอย่างเงี้ย นายจะให้เราตอบว่าไงฮะ
เสียงพี่แบบเหมือนเอกอาร์ล็อกเกอร์อะ
เออนั่นแหละเอางี้สมมุตินายไปสุ่มมา10 ห้องแล้วเขาบอกว่านายเสียงคุ้นจังเหมือนคนดังนายจะตอบว่าไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ดัง ผมก็สุ่มมาเล่นนี่
อ้าวไม่ หมายถึงว่าเนี่ยสมมุติเราถามเฮ้ยนายปั๊บคนดัง นายคนดังนี่หว่าอย่างเงี้ย นายจะรู้สึกยังไง
ไม่ผม ไม่ ไม่รู้อะพี่แต่พี่คนดังจริงผมไม่ดัง ไอยพี่เอาผมลงช่องเลยนะพี่
ได้ช่องอะไร
ไม่ช่องพี่อะผมจะไปดู
เราบอกช่องนายก็ได้ช่องไข่ตุ๋น
ไม่มีหรอกหาล็อกเกอร์แหละผมว่า
เอา ช่องไข่ตุ๋นเนี่ยปกติเราไม่เคยบอกใครเลยนะเราปฏิเสธตลอดแต่เราเจอนายเราใจดีไงเราเลยบอก
ใช่แล้วไม่จะดังก็ว่า
เอา <laughs> ไม่ใช่ ไข่ตุ๋น
ใช่หรอ
เออนายไปพิมพ์ดูดีนี่เดี๋ยวเราพิมพ์ให้
พี่แอคหน่อยพี่แอคหน่อยแอคหน่อยสักท่าฝากชม
ไม่มี เรามีอยู่ท่าเดียวนะ
โอเคโอเคเอาเลย
ถ้าเธอเลือกที่จะไปอยู่กับเขาเราคงเสียใจแย่
ท่าอะไรอ่ะ
ถ้าเธอไม่รับรักฉันแล้วฉันจะอยู่ยังไง
โอ้อะไรนี่
นายทำไมไม่ว่าวอีสานเอาคนอุดรน่ะ
ไม่พี่พูดไทยผมเลยพูดไทยไง
โอ้ยนั่นว่าวเอาว่าวก็ได้เอา แล้วอันอยู่อุดรมีที่ใดน่าเที่ยว
ไอ้คำชะโนดพี่ ไม่รู้จักปะ
คำชะโนดคืออหยัง
อ้าวโอ้พี่ไม่รู้จักเหรอ
บ่ฮู้เนาะบ่แม่นคนอุดรเดี๋ยวนี้
มันเป็นวัดไอ้นี่ไงพี่พญานาคไง้
โอ แล้วเจ้าอันมือแรกนี่กินอีหยังกินข้าวกับหยังเอา
กินกับมาม่าครับ
มาม่าอีกแล้ว บ่มีหยังกินติ
ใช่ครับตังค์หมด
ส้มตำเด้ อันนี้อยู่ผู้เดียวบ่
ใช่ครับ
เอาอีพ่ออีแม่เด้อยู่ไส
ผมอยู่บนบ้านพี่เขาอยู่ข้างล่าง
เอานั่นล่ะบ่เฮ็ดกับข้าวให้กินบ่
เฮ็ดแต่ผมไม่กินผมกินมาม่า
กินกับข้าวตัวค่อยได้สารอาหารของอีพ่ออีแม่เฮ็ดให้เจ้ากินน่ะเจ้าบ่คือบ่กินอ๋อ
ข่อยบ่มาก
บ่มักติเอ้าเจ้าว่าอีพ่ออีแม่เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บบ่
ไม่เขาทำแบบอาหารที่ผมไม่กินไง
อีหยังอ่ะเอา
เขาทำอึ่งอะพี่
อึ่งต้มอึ่งบ่
โอ้เพื่อนพี่เต็มมา
อยากแอดห้องเพลงให้ข่อยฟังก่อน
ห้องเพลงว่าเป็น
บ่เชื่อดอก
ไม่พี่อัดคลิปอยู่อยากอาย
โอ้ยอยากอายเฮ็ดหยัง
เอาพี่ลองให้ฟังก่อน
ค่อยห้อยห้องให้เจ้าฟังแล้วข่อยสิได้อีหยัง
ได้เป็นเพื่อนผมในเกมไงพี่
โอ้ยบ่อยากเป็น
โอ้โห เป็น
มากกว่าเพื่อนได้บ่
แฟนผมว่าแฟนผมว่าแฟนผมว่า
เฮ้ยบ้าเปล่าเขินนะ
พี่ทำช่องเว้ยพี่เอาจริงเอาจริง
เออน่ะนายร้องเพลงเร็ว
ทำอย่างอื่นได้ปะล่ะพี่
ๆทำอะไร
เอาอย่างอื่นไม่ใช่ร้องเพลง
บอกรักเราหน่อย
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อสเต็กใบกะเพรานี่ไง
พี่ต้องรับแอดผมนะ
เออ
รักสเต็กใบกะเพรานะครับ
โอ้ยมันดูแข็งทื่อเกินไป เอาแบบหวานๆหน่อย แบบรักนะครับอย่างเงี้ย แบบอ่อนโยนพูดกับแฟนน่ะนายเคยมีแฟนน่ะนายต้องแบบอันนี้ดี
2 ปีที่แล้วนะพี่
เออนั่นแหละเคยบอกรักแฟนยังไงก็บอกรักกับเราแบบนั้น
รักสเต็กใบกะเพรานะครับ
<laughs> เอาแบบนะครับยาวๆ
โอ้พี่
เอางี้บอกรักเป็นภาษาอีสานเอา
ฮักสเต็กใบกะเพราเด้อ
นายเคยบอกรักใครไหมเนี่ย
ไม่เคยไม่เคย พี่คนแรกเลย
โอ้ย เคยมีแฟนเอาไม่เคยบอกรักแฟนเหรอ แฟนเก่า
ไม่ผม
เป็นไงเราแทงใจดำไหม
แพ้แกดำมากพี่พี่ต้องรับแอดผมแล้ว
เออแฟนเก่าอ่ะ2 ปีอ่ะเคยบอกรักเขาบ้างไหมฮะ
พี่ขึ้นไปเปล่าคนดังเขาไปทำงี้คนดังเขา add ผมมาแล้วเออพี่
แอดได้แต่ห้ามเชิญเอา
โอเคพี่พี่อย่าลบนะ
เราไม่ลบหรอกมีแต่เขาน่ะลบเราเฮ้ยพูดละเศร้า โอเคบ๊ายบาย
โอเคพี่
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายเด้อ